ครับก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับดูรับชมภายในช่องอยู่ในขณะนี้นะครับ ในเคสนี้เราจะมาดูแนวทางการยกตูดชาร์จเปล่านะครับของตัวโทรศัพท์มือถือ Vivo นะครับ ก็รุ่นที่มีให้เห็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นพวก Vivo y สิบเอ็ด สิบสอง y สิบห้า y สิบเจ็ด พวก y ยี่สิบ พวกนี้นะครับ ตัวตูดชาร์จที่ยังไม่เคยยกเปลี่ยนมาก่อนนะครับที่มาจากโรงงานเขาจะมีการเคลือบแข็งมาตรงช่วงนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้พวกปลายคัตเตอร์หรือว่าของแข็งต่างๆแงะออกได้นะครับเนื่องจากว่าตัว ที่เขาแปะมาตรงสีดำตัวนี้นะครับจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ครับก็จะมีในบางคลิปนะครับที่เขาใช้ในส่วนของพวกฮอตแอร์แบบนี้นะครับเป่าเพื่อที่จะให้ซิลิโคนแข็งๆตัวนี้นะครับ มันคลายตัวหรือว่ามันอ่อนตัวแล้วก็ทำการยกตูดชาร์จขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่มีความชำนาญนะครับการใช้ลมร้อนหรือว่าการใช้ฮอตแอร์แบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้พวก ไอ ซี ที่อยู่บริเวณรอบๆมันเสียหายได้นะครับในเคสนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการทำงานโดยการใช้ในส่วนของตัวปลายหัวแร้งกันนะครับก็เพื่อลดความเสียหายนะครับแล้วก็ความผิดพลาดนะครับเพราะว่าการใช้ฮอตแอร์นะครับถ้าเราใช้ลมร้อนไม่ดีนะครับหรือว่าร้อนมากเกินไปนะครับมันก็จะทำให้บอร์ดมันเสียหายนะครับแล้วก็ทำให้พวกลายปริ้นต่างๆเสียหายได้นั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีเครื่องในการบัดกรีต่างๆแล้วก็พวก การเป่าลมร้อนหรือว่าตัวฮอตแอร์นะครับก็แนะนำตัวเครื่องนี้นะครับที่ผมสั่งมาใช้งานนะครับตัวนี้ผมก็ใช้มาระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็ประมาณเกือบเกือบสองปีได้นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับเป็นเครื่อง ทู in วัน นะครับที่สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของตัวบัดกรีเองแล้วก็ในส่วนของตัวฮอตแอร์เองนะครับก็สามารถเลือกทำงานได้อิสระนะครับจะเลือกเป็นฝั่งไหนก็ได้นะครับจะใช้เฉพาะตัวหัวแร้งหรือว่าการบัดกรีก็ได้นะครับแล้วก็จะใช้ในส่วนของตัวฮอตแอร์หรือว่าตัวลมร้อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการฝึกหัดการบัดกรีต่างๆนะครับการยก ไอ ซี ต่างๆนะครับก็ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาไม่ถึงพันนะครับถ้ายังไงตัวนี้นะครับผมจะทำการแปะไว้ที่ผลิตภัณฑ์นะครับท่านก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็สั่งซื้อผ่านทาง shoppee ได้เลยนะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูแนวทางการทำงานของทางช่องกันนะครับตัวนี้ผมจะปรับนะครับในส่วนของตัวอุณหภูมิของตัวปลายหัวแร้งตัวนี้ไว้ที่ประมาณสี่ร้อยองศานะครับเราก็จะใช้ปลายหัวแร้งตัวนี้นะครับค่อยๆเขี่ยนะครับ จี้ไปที่ในส่วนของตัวซิลิโคนที่มันมีความแข็งตัวนี้นะครับการทำงานก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับเราค่อยๆจี้ไปที่ตัวซิลิโคนตัวนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเขี่ยนะครับเพื่อที่จะนำในส่วนของตัวซิลิโคนแข็งตัวนี้ออกกันนะครับ ครับก็ในการทำงานนะครับผมก็จะสลับในส่วนของตัวตะกั่วนะครับไว้เลี้ยงไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกฟลักต่างๆนะครับเราก็ลงฟลักไปด้วยนะครับแล้วก็ค่อยๆเขี่ยด้วยความระมัดระวังนะครับการทำงานแบบนี้ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าถ้าเรารีบนะครับหรือว่าเรารีบร้อนจนเกินไปนะครับเราอาจจะไปเขี่ยโดนในส่วนของตัวลายไฟต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวลายไฟเสียหายได้นั่นเองนะครับ ครับก็เป็นแนวทางการยกเฉพาะตัวตูดชาร์จเปล่านะครับแต่ว่าท่านไหนที่ไม่มีในส่วนของพวกเครื่องบัดกรีต่างๆนะครับก็แนะนำนะครับท่านสามารถสั่งซื้อยกบอร์ดมาก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวแผงวงจรหรือว่าบอร์ดชุดชาร์จตัวนี้นะครับราคาก็รวมส่งนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยกว่าๆนะครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สามารถหาสั่งซื้อผ่านทางเว็บออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับ ครับก็แนวทางการทำงานก็อย่างที่แจ้งไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับเราค่อยๆเขี่ยตัวซิลิโคนสีดำตัวนี้ออกไปให้มากที่สุดนะครับจนกว่าเราจะมองเห็นในส่วนของตัวลายไฟต่างๆนั่นเองนะครับ ครับเราก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับท่านก็จะเห็นในส่วนของตัวลายไฟที่อยู่ด้านล่างนะครับเมื่อเรามองเห็นลายไฟแบบนี้แล้วนะครับเราก็ค่อยมาทำการถมตะกั่วนะครับแนวทางก็คือเราจะลงฟลักไปบริเวณตัวตูดชาร์จนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะพอกตะกั่วหรือว่าถมตะกั่วไปยังบริเวณตัวตูดชาร์จนะครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการยกในส่วนของตัวตูดชาร์จขึ้นมากันครับ ครับก็ตัวจับบอร์ดตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันก็จะช่วยยึดในส่วนของตัว บอร์ดไว้นะครับแล้วเราก็จะทำการยกตูดชาร์จเปล่าขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวจับบอร์ดในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะทำงานยากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ให้ความร้อนไปที่ตัวตูดชาร์จนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะถมตะกั่วไปให้ทั่วบริเวณตัวตูดชาร์จเลยนะครับ ครับก็สาเหตุที่เราถมตะกั่วไปให้ทั่วตูดชาร์จนะครับก็เพื่อที่จะให้ความร้อนมันกระจายไปยังทั่วบริเวณตูดชาร์จแล้วก็ตัวขาต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้เรายกในส่วนของตัวตูดชาร์จขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลดความเสียหายกับตัวแผงวงจรด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆให้ความร้อนไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆขยับดูนะครับเมื่ออ่าความร้อนมันได้ที่นะครับเราก็ทำการยกในส่วนของตัวตูดชาร์จเปล่าขึ้นมาตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับก็เมื่อเราได้นำตูดชาร์จเปล่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการแต่งในส่วนของตัวลายไฟต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการลงฟลักกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาซับตัวตะกั่วต่างๆออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในขายึดนะครับ ในรูต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลายวงจรนะครับ เราก็จะซับตะกั่วเก่าออกให้หมดเลยนะครับ ครับก็ในการยกเปลี่ยนตัวชาร์จแบบนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าขั้นตอนก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่มีเครื่องบัดกรีต่างๆ พวกนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะสั่งซื้อยกแผงมาเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อยกแผงนะครับ เราก็ไม่ต้องมาบัดกรีแบบนี้นะครับ เราแค่ยกในส่วนของตัวแผงวงจรที่มันเสียหายออกนะครับ แล้วก็วางตัวแผงวงจรใหม่ลงไปแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ครับก็ให้ทุกท่านนะครับทำการซับตะกั่วออกนะครับ ด้วยลวดซับตะกั่วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ในขั้นตอนการซับต่างๆ ในการบัดกรีต่างๆนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัวฟลักหรือว่าตัวน้ำยาประสานช่วยด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวน้ำยาที่ให้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือตัว Mechanic แปดห้าศูนย์ นะครับ ใช้ในการล้างบอร์ดต่างๆนะครับ ทำความสะอาดนะครับ พวกคราบบัดกรีนะครับ คราบกาวต่างๆนะครับ รวมทั้งเราสามารถที่จะทำใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ทำความสะอาดตัวบอร์ดได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะทำการวางในส่วนของตัวตูดชาร์จตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตในส่วนของตัวลายไฟต่างๆด้วยนะครับ ลายไฟทุกตัวต้องอยู่ครบทั้งห้าขาด้วยกันนะครับ ครับก็มาถึงอีกขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะทำการวางในส่วนของตัวตูดชาร์จตัวใหม่ลงไปนะครับ เราก็จะมาทำการแต่งขานะครับ หรือว่าการไล่ตะกั่วนะครับ ไปยังตัวขาลายไฟทั้งห้าขาด้วยกันนะครับ หลักการก็คือเราจะทำการนะครับลงฟักไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาไล่ตะกั่วนะครับ เพื่อที่จะให้ตะกั่วใหม่มันลงไปยังตัวขาทั้งห้าขานะครับ แล้วก็พร้อมที่เราจะทำการวางตูดชาร์จนั่นเองนะครับ ครับก็เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ชิ้นงานนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำการวางในส่วนของตัวตูดชาร์จตัวใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ต้องการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมมือถือนะครับแล้วก็ยกเปลี่ยนตูดชาร์จด้วยตัวเองนั่นเองนะครับก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ